เตงเขาอยากกินตำกุ้งสดจังเลยทำให้เขากินหน่อย
ครับ จุ๊บเองกัน
จุ๊บเหม่งปะ อาย
ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
จ้า
เขาเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยหั่นผักชีฝรั่ง หั่นมะเขือเทศราชินี หั่นมะนาว เดี๋ยวเขาจะเริ่มตำแล้วนะ
ตำเลยครับ
ใส่พริกแดงจินดาผงนัวตำค่ะ ใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำปลาร้า
ใส่เบิดเลยบอ
ใส่หมดเลยจ้า น้ำตาลเคี่ยว มะนาว เดี๋ยวทุกอย่างให้เข้ากัน อืมกินปลาแดกคือมาตวงเนี่ยมือนี่ขอชิมหน่อยนะ
อืม โอ้โหแค่กลิ่นก็คือแบบ
แซ่บใส่มะละกอ ใส่กุ้งสด
โอ้เบิดเลยบอ
เบิดเลยจ้า เหยาะค่อยๆเด้อกุ้งสิเละ ผักชีฝรั่ง ตักใส่ถาดเลย
โอ้
ว้าวน้ำลายแตกหนึ่ง
อืม
ใส่ขนมจีนค่ะ เสร็จแล้วเมนูตำกุ้งสด
โอ้โห
แม่ครัวชิมก่อน
คือแบบน่ากินมากที่รัก คือเป็นแต่แซ่บคักอีหลีเบิงทุกคนเบิง
โอ้เจ้าบุญ อ๋อแซ่บตัวนอกพุ่นอ่ะ ว้าย
อื้อหื อ
มาจ้ะ
ว้ายอื้อหือ
อืม
โอ้โห
อืม
บอกเลย
แซ่บ อืม อร่อยมาก
มีคนถามทำเยอะขนาดนี้กินหมดไหม
มีช่วยหน่อยหน่อย ผู้เบิดจังเลยจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกับเธอมื้อนี้คนหน่อยเลยนี่
เป็นปะ
แมนเพราะวันอาทิตย์หยุดไปสองคนค่ะ
โอ้ อันนี้กับ
ความน้อย ตำกุ้งแล้วก็ผัดผงกะหรี่กุ้ง